Wormwood มีค่าสถานะพิเศษอย่างหนึ่งคือดอกไม้บานนะคะ แน่นอนว่ากว่ามันจะโตได้นั้นต้องใช้เวลาที่จริงมันสามารถบานเองได้ด้วยนะในช่วงฤดูร้อนกับฤดูใบไม้ผลินั่นเอง แต่แน่นอนค่ะเรามีสูตรเร่งรัดค่ะ นั่นคือการใช้ปุ๋ยนั่นเองนะคะ และที่เราแนะนำเลยคือปุ๋ยเจ้าตัวของมันนั่นเองนะคะนั่นคือปุ๋ยผสมอันนี้เลย อีกอันนึงนะคะก็สามารถใช้แทนกันได้ค่ะ คือปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักอันเขียวแบบ full explosion เลย อันสุดท้ายคือเมือกกลอมเมอร์ค่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะเร่งโตได้เหมือนกัน ซึ่งมันเพิ่มสถานะค่าปุ๋ยให้ทั้งหมด 3 อันเลย เราทำการทาโลชั่นที่ตัวนะคะ มันก็จะทำการค่อยๆบานขึ้นเรื่อยๆ แต่เป็นตอนแรกมันจะค่อยๆบานนะคะจนกระทั่งบานสะพรั่งนั่นเองเอาแหละเมื่อดอกบานสะพรั่งอย่างนี้แล้วก็แปลว่าอันใช้ได้แล้ว ความพิเศษของอย่างหนึ่งสำหรับการที่ดอกไม้บานนะคะ ก็คือคุยต้นไม้แบบอัตโนมัตินะคะ โดยไม่ต้องใช้เครื่องดนตรีหรือว่าต้องกดคุยจิ้มทีละอัน แต่ปัญหาข้อเสียอย่างหนึ่งเลยก็คือ ดอกไม้มันมีวันหุบด้วย ฉะนั้นเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับอย่างหนึ่งเลยก็คือ เรื่องของการทำให้ดอกไม้บานตลอดเวลา ซึ่งคือการกินปุ๋ยตลอดเวลานั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องนำปุ๋ยอันนี้ไว้สำรอง หรือไม่ก็ปุ๋ยเจ้าตัวก็ได้ ถ้าอยากประหยัดหน่อยก็ใช้ปุ๋ยอันนี้นะคะ ปุ๋ยสีเขียวนั่นเองสูตรเร่งโต เราสามารถดูระยะเวลาความบานของดอกไม้ wormwood ได้นะคะอยู่ตรงนี้นั่นเอง ตอนนี้มันกำลังลดลงเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากดอกไม้มันบานแล้วมันจะหุบลงนั่นเองถ้า point มันหมดกรณีที่ดอกไม้มันเริ่มหุบแล้วเราสามารถทาโลชั่นปุ๋ยได้นะคะ ค่าสถานะมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันกลับไปบานอีกรอบหนึ่งเราอัพแท็บรีออกมาด้วยนะคะ ตอนดอกไม้บานมันสามารถรีกลับไปเหมือนเดิมได้ด้วยนะ และแน่นอนว่าถ้าหมามานี่คือสามารถป้องกันได้ง่ายสบายมากเลย เพราะว่าแท็บมันรีเองแบบอัตโนมัติ แต่ต้องระวังด้วยนะคะ มันมีจำกัดการใช้งานอยู่ด้วยนะ อันนี้ต้องระวังด้วยสำหรับแท็บพวกนี้ ในหนึ่งวันนะคะ wormwood อาจจะต้องใส่ปุ๋ยให้กับตัวเองประมาณ 2-3 ครั้งต่อวันนะคะ เพื่อรักษาสถานะบาน เมื่อเรามีปัญหาเรื่องโลชั่นนะคะ สิ่งเราต้องทำเลยก็คือ การโยนโลชั่นลงน้ำค่ะ แน่นอนนะคะ wormwood เป็นพวกรักสวยรักงามนะคะ เมื่อไหร่วะ จะทำโลชั่นหมักสาหร่ายไว้นะคะ โดยการทิ้งบนน้ำนั่นเองนะคะจำนวนมาก ทีนี้เราจะก็ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนเรื่องปุ๋ยแล้วนะคะ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไอ้ที่บอกว่า wormwood นั้นเป็นสายชาวสวนอันนี้ผิดมากที่ฉันบอกเลยว่า wormwood นั้นคือ BA ขายเครื่องสำอางค่ะ ตอนนี้นางขายสาหร่ายบูดนะคะมาร์กหน้าสาหร่ายบูดนั่นเอง